นี่อันนี้ป้าแก้วนะคะ
ใช่ฮะ
ครับ
เดี๋ยวให้ป้าแก้วลองพูดคำว่าทลาย
ทลาย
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 ปลาโตทลายคะ
ปลาตัวทลายคะ อ๋อรู้แล้ว
พักเกลือทลายค่ะพี่
ปลากิโลเท่าไรครับพี่
สมมุติว่า จะขอขึ้นเงินเดือน จะพูดไงครับผม
แล้วคอจะครึ่งไหมเนี่ย
อะไร
ไม่ครึ่งอยู่แล้วไม่ต้องขอ
ขอแล้วจะครึ่งให้ไหม เนาะหลายปีแล้วนี่ยังไม่คือสบาเลยอ่ะ
ไม่มี เที่ยวยาเลยไม่มี
ขึ้นให้ แก้วยานะแก้วแต่ว่าสิ้นปีที่ผ่านมาพี่เองก็ให้โบนัส
โบนัส
อันนั้นคือใครให้ไอให้หรือเขาให้
ใช่ไหม
นี่ให้
พี่ให้
ไอให้ไม่ใช่ยู
เอาแล้วตังใคร
คือตาแค่พูดเฉยๆ
ตังของพี่
ตังไอ
แต่พี่เองก็ฝากที่เมียพี่ไง
เขารับมาจากมือไอเป็นไอ
ใครคนทำงานงงไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วคุณครูมาทำอะไร
ตอนนี้ไม่ได้เหมือนมาสอนภาษานะคะเหมือนมาฟัง
ครูก็เก็บ
ความในใจ
มาฟังปม
กดใช่ไหมครูนั่งเลย
ใช่เก็บกดค่ะ
เลยป่ะ
ครูนั่งเลย
เดี๋ยวนั่งดีกว่าค่ะคุณตั๊กขออนุญาตนั่งค่ะ
ครูก็ไม่เคยมาใช่ไหมไม่เคยฟังก็ฟังก่อนสิครับ
ครูนั่งเลย
ไม่เคยรอใครนานขนาดนี้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนสุภาษิตนะคะเอาคำแรกก่อนเลยเสียเหงื่อให้กีฬา
คุณครู ก็ใช่ เสียเงินให้กีฬา
ดีกว่าเสียน้ำตาให้สามีค่ะ
เสียเงินให้กีฬาดีกว่าเสียเงินให้สามีที่ลาไปแล้ว
ใช่ค่ะ สุดยอดไม่ต้องสอนเลยนะคะคำนี้คุณเอลซีลูค่ะแล้วก็อีกอันนึงนะคะไม่เห็นโลงศพมาผิดศาลาค่ะ
ไม่เห็นลุงสอบมาพีสลาค่ะ
แก้วอยู่อ่านอะไร
อ่านตามคุณครูนะคะอ่านตามคุณครู
แล้วอยู่ไปอ่านอะไร ไอ้บอกอยู่ตั้ง
คุณ
นี่
นานแล้วอยู่อ่านอะไร
บอกว่าให้จำนี่ไงไม่เห็นลุงศพ
มาผิดศาลาโอเคและอันนี้อันนึงด้วยนะคะกำขี้ดีกว่ากำตด
มาพีศาลา
กำเหรอ
กำค่ะกำ
อ๋อกำขี้ดีกว่ากำตด
ดูก่อนใครแล้วไปกำขี้
ใช่เดี๋ยวเราไปกำขี้
ครูคะทำไมสอนที่มัน สอนเรามากำขี้กำตูดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มันเป็นสำนวนไทยกำขี้ดีกว่ากำตดแต่ถ้ากำสดๆกำขี้ดีกว่านะคะ
ไม่ใช่สำนวน อ๋อ
พูดค่ะ
แน่นอนสิคะใครแหละจะไปกำขี้
ใช่ไงคะนี่ไงคุณครูกำลังจะสอนคุณ
แก้วใจเย็นๆเอาน้ำไหมแก้วเอาน้ำเปล่า